ขอกลับสวัสดีเช่นเคยแล้วกันนะครับผมยินดีรับสู่หนึ่ง reaction มาเรียบร้อยแล้วสำหรับ MV ตัวเต็มนะครับ Gingham Check BNK48 จะเป็นอย่างไร 4K โอ้โหอยากดูแย่เลยนะครับผมตอนนี้ 4K มาแล้วไปเลยพร้อมแล้วเชิญเลยฮะ เหมือนเดิมเลยเหมือนตอนแรกเลยนะครับ เราฟังเพลงไปแล้วเราเห็นชุดเซมบัสึไปแล้วนะครับผม เราเห็นน้องชงที่งานไปแล้วคราวนี้รอดู MV เต็มเป็นอย่างไรพร้อมกันครั้งแรกของผมเหมือนกันปะ ทุกคนมามองกล่องสมบัติหีบสมบัติสี BNK ก็คือสีกล้วยไม้ชนิดหนึ่งน้องๆล้อมวง ใส่ชุดเหมือนแบบเฮ้ยมีมงด้วยแองเจิลมีมง ทุกคนโอ้ภาพชัดมากโอ้ภาพขวัญสวย น้องวี <laughs> ทำแบบ ทุกคนล้วนนั่งลุ้นกันยืนลุ้นกันนะครับทุกคนกำลังจะเขาเรียกว่าจะเปิดหีบใช่ไหมเปิดหีบ โอ้โหน่ารักอะอย่างพี่ โอ้โหเปิดมาที่น้องแพทโอ้โห มากินน่ารักมากเลยนะน่าเปิดมาโอ้โห ปล่อยดาวเมตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอโอ้โห โอ้ใครวางแฮมบูโอ้โห พาขวัญครับ สวยมากเลยแม่จ๋าน้องเหมยต้องปลื้มปริ่มให้กับสิ่งนี้ อ๋อนี่น้องมิน โอ้โห โอเฮียร่านี่ไม่ธรรมดานะครับ ติดซิงเป่ายิงชุบมาถึง2ครั้งแล้วฮะผมอันนี้ครั้งที่2นะ น้องฟอนบอกดูนี่ที่เธอกดโอ้โห เป็นเวอร์ชั่นแบบโฮโลแกรม เหมือนสแกนดูว่าในหีบมีอะไรเนี่ย
ทั้งที่ชอบเธอจนมากมายแต่ไม่รู้
โอ้โห โอ้โห ผักขม ผักขมน่ารักมากครับ โอ้โหผักขมทำ Twintelle ผมอาจจะเป็นคนแพ้ Twintelle โอเคนะครับ
ว่าเป็น
อ๋อนะโอ้ โห
ยังไงปฏิเส
แองเจิลสวยจริงๆเลยฮะ
ธทุกครั้งที่เจอ
อะไรอ่ะ ตรงไปไปทางขวา หยุดพักผมแอบดูก่อนไปทางซ้ายอ๋อแบบ วงล้อมหมุนอยู่
เธอ
จะเอายังไงต่อจะเปิดหีบยังไงเนี่ยเหรอ ตรงไป
อุ๊ยเมื่อกี้เห็นเธอนั้นเดินเข็นจักรยาน รอยยิ้มที่ไรเดียงสามันกวนใจฉัน
ไม่มีใครเล่นต่อเหรอหรือว่ายังไงแองเจิลจะร้องไห้ให้กับสิ่งนี้แล้วนะทุกคนทำไมอ่ะหนีแองเจิลไปหมดเลยอ๋อ
เดินไปตามชายหาดว่างเปล่าจน ถึงที่ท
โอ้โหน้องมิวน่ารัก
ำงานของเรา
ยาหยีเนี่ยดราเมจแรงนะครับมากับผมแบบสั้นๆของน้องเนี่ยไม่ธรรมดานะ
กับแดดร้อนๆยกล้อ
ไข่หวานสับพิโลก ผมว่าหลังๆมานี่สวยมาก เหมือนเป็นสาวที่แบบสวยขึ้นแบบไม่ใช่เด็กสาวแล้วดูสาวเป็นแบบสาวมหาวิทยาลัยที่สวยน่าจับตามองอะไรอย่างเงี้ย damage แรงอะ
กามูเจ
น่ารัก
ใส่แล้วเธอ ดูดีจัง แต่เชิ้ตเธอแขนสั้นๆดูแมนแมนดูดี
<laughs> น้องวีโดนปลาหมึก <laughs> ผมเชื่อได้เลยว่าฉากนี้มีมีมเจอปลาหมึกเขาเรียกว่าอะไร แทงตาเหรอ <laughs> เล่นมุกป่ะเล่นมุก
จัง เจ็บเหลือเกินแต่ก็ยังคง
<laughs> โอ้โหแกะมามีน้องกระต่ายน้อยน่ารัก
รักเธอ
โอ้โหพาขวัญ น้องเหมยภูมิใจกับสิ่งนี้อย่างมากเลยนะ
หัวใจของฉันมันก็เลยดูเหมือน
ผมชอบท่าที่แบบมีต่ายมือด้วยอ่ะเมื่อกี้ น่ารักอ่ะปลาดาวตรงนี้เรายังเป็นปริศนากันอยู่ตอนแรกอ่ะ
คือลวดลายของหัวใจ รู้เอาไว้
โหน่ารักมากอ่ะ ผมเห็นดราเมจของผักขมนะครับสำหรับ MV ตัวนี้แบบชัดเจนน้องแพทก็ชัดมากอยู่คือออกมาอย่างเห็นได้ชัด
ช่วยฉันทีเสียอะไร
โอลีเพิ่งจะเห็นนะครับผมต้องบอกก่อนเรา reaction แบบเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดไปพร้อมกับดูเลยนะครับผม
รู้สึกแบบนี้ บอกไปใจ
ทุกคนมาเล่นกระต่ายตัวน้อยใช่ไหม
ดีไหม
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะน้องมิวบอกน่ารักมุมมีจริงๆตากลมบล็อกเลย
ความลังเลของฉันมันคือ
โอ้โห นานา Gingham Check โอ้ย เคียร่าไปเก็บทองมา เคียร่าไปเจอทองเขาเรียกว่าสมบัติใต้ทะเลลึกนะครับอยู่ข้างสาหร่ายอะไรต้นปะการังอะไรเงี้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้อันนี้แบงค์ร้อยแบงค์พันติดสะอ๋อแต่ละคนแบบศรัทธาไม่เหมือนกันสายที่เขาเรียกว่าสายมูนะครับมีแบบว่ากราบไหว้บูชานะครับเมื่อกี้เคียร่าเก็บทองได้หนีเลยวิ่งเลย โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยอันนี้คือได้อะไร ได้เหมือนแบบมันนีสีแดงเงี้ยหรอ สาวๆอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้เอ้าจีจี้กินกล้วยซะละ สาวๆอีกกลุ่มหนึ่งก็เล่นวอลเลย์บอลกันวอลเลย์บอลชายหาด <laughs> น้องฟอนตีไปโดนหัวจีจี้จีจี้หันมา ขอโทษค่ะฟอนบอก ฉันกำลังกินกล้วยอยู่ เอ้า ในกล้วยมีเม็ดมณีสีแดงด้วยมณีแดงฮะ
ภาพ นาคือท้องทะเล
เอานี่ขึ้นฝั่งกันแล้วเหรอเนี่ย
ที่เป็นสีน้ำเงิน
โอ้น้องฟอนใสกิ๊ก สวย ใสความสามารถมากมายเล่นละครดีมาก
สวยสดบอกจะหมดได้ทุกๆอย่างที่มี แค่คำเดียวที่
สาวพิโลกนะตบมือให้น้องหน่อยนะ ตอนนี้สาวพิโลกเขาอยู่ CGM อยู่ BNK กันหลายคนนะผมดีใจมากนะครับผม นะครับบ้านเดียวกับผมเองนะ
เขานั้นมองว่ามันเรียบง่ายแต่ไม่รู้ทำไม
โอ้โหแชมพูนี่น่ารักสาว CGM คนไหนอะเด็กลำปางน่ารักที่สุดเลยนะ
ว่าฉันไม่กล้าบอกเธอ
น่ารักอ่อนโยนจริงๆเลย
ก็เพราะฉัน
โอ้คนนี้ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าเส สาวสกลเหรอได้ข่าว
มันที่ขาด
โหสวยมากอะน้องเหมยต้องแบบ ยิ้มให้กับสิ่งนี้จริง
มากกว่านี้ก็คงไม่อา
มีออริออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
จได้แค่นี้ก็สุขใจ
แองเจิลน่ารัก
มากมาย
โอ้โหน้องเพชร แบ่งฟากกันเต้นนะครับ อีกฟากหนึ่งรออยู่ผมสังเกตได้ว่า MV ตัวนี้เนี่ยผักขมชัดเจนมาก
ก็เป็นไป
สำหรับ damage
แต่คาร์ดิแกนตัวเนี้ยเธอสวมมันมาเมื่อไร
น้องวีสดใส
แต่จากนี้มันก็คงไม่ใช่เส้นทาง
เล่นโทรศัพท์นะครับกดทัชนะครับ
ต่อไป
น้องมีนกดจุ
มันก็คงไม่เหมือน
<laughs> ผมขำ โอ้จะตีปลาหมึกแล้วนะผมมันต้องมี ไข่หวานเท้าเซเอลนะผม มีโอเรียกไงฮะ
จะรักเธอ นานเท่าไร
จีจี้ไม่สนอะไรนะครับจีจี้บอกขอกินกล้วยก่อนแล้วตอนนี้น้องมีนนะครับผม เซลฟี่กับมิโอริฮะ
Yes no yes ปล่อยทิ้งไป ไม่เป็นไร เพราะว่าเธอนั้นเธอส
ได้ครับได้คนละเม็ด2เม็ดแล้วตอนนี้มานีนะ โอ้โห
ำคัญรู้ไหม รอจนถึงหน้าร้อนต่อไปอีกยาว
โอ้โหปิดด้วยส่งไปตรงแชมพูรอยยิ้มนี้ดีสดใส เสียงน้องน่ารัก นะครับ ทุกคน กลับมาที่ ตรงหีบสมบัติ เหมือนว่าเราลืมอะไรอ่ะหรือเปล่าเมื่อกี้ผมอ่านปากผมไม่แน่ใจ โอ้ โหพาขวัญ สวยกี่ครั้งกี่คราวที่แบบเดินผ่านหน้ากล้องนี้ สวยครับ ปลาหมึก
ท้องทะเลสัก
ผักขม น่ารักมาก โอ้โห กำลังเล่นเกมอยู่เหรอ ห้ามกวนห้ามกวน น้องมิวมานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้นะครับผม game over เลยขอโทษค่ะพี่
ของแสงและเงาในตัวฉัน
<laughs> ทุกคนมาอู้อยู่ที่นี่นะครับผมน้องแพทแอบมางีบนะ แองเจิลโกรธแล้วนะ
ดูดีจัง
เดินชน
เชิ้ตใส่แขนสั้นๆดูแมนแมนดูดีจัง เจ็บเหลือ
โหน่ารักจริง
เกินแต่ก็ยังคงรักเธอ
มีออรีน่ารักส่งหัวใจนะครับมีออรี ดูดีจังดูดีจัง
หัวใจของฉันมันก็
ผักขม หลับไปแล้วหรือว่าเป็นลมไม่แน่ใจนะฮะ นานาบอกเอายาดมให้เธอ <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารัก เจออีกเม็ดหนึ่งแล้วนะครับมณีสีแดงไม่รู้มีกี่เม็ดนะ สวยอะ ผมเห็นดราเมจน้องแพทกับน้องผักขมอย่างชัดเจนมากสำหรับ MV ตัวนี้เนาะ แองเจิลไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับสดใสซาบซ่าขาวจั๊ว สาว CGM ได้มากี่เม็ดเนี่ย1 2 3 4 5 เม็ดเหรอ คือ มีมณีสีแดง5 เม็ดนะครับผม1 2 3เนี่ยมีความหมายอะไร ต้องได้อ๋อผมเข้าใจแล้วต้องหามณีมาปลดล็อก เจ้าหีบเนี้ยเหรอถึงจะเปิดได้ใช่ไหม อ๋อถึงจะเปิดได้ต้องใช้พลังมณี ไม่รู้น้องๆเห็นอะไรกันครับตอนนี้ คนที่ดู MV ยังงงอยู่เอ๊ะเขาเปิดกล่องแล้วเจออะไรในกล่องครับผมมาลุ้นด้วยกันฮะ ยังไง เย่ เจอเป็นไข่มุก ร้อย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 แล้วก็เป็นหัวใจที่แบบเป็นลายสกรีนของ Gingham Check นะครับก็คือ สีประจำเพลงนี้เลย เขาตัดฟ้า เจอแค่อันนี้ อ๋อคือมีกี่อันนะ1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 ดูแล้วน่าจะมี16เซมบัสสึนั่นแหละ น่าจะ16ดวงหัวใจ16ดวง ร้อยเขาเรียกว่าร้อยแบบไข่มุก จบไปแล้วสำหรับการ reaction นะครับ MV เต็ม Gingham Check BNK48 อัลบั้ม4โอ้โห เป็นยังไงครับถูกใจกันไหมฮะ สำหรับผมนะหลังชมสดสดจบเนี่ยเพลงโอเคน่ารักสดใสน้องๆเต้นกันได้ดีชุดสวยธีมของ MV เนี่ยถือว่าทำได้น่ารักนะ แต่เนื้อเพลงกับ MV มันขัดกันนิดนึงเพราะว่าเหมือนน้องๆแซวผู้ชายหรือเปล่า แบบหรือว่าแซว อะ ตีต่างว่าเป็นผู้หญิงที่แบบแมนๆแล้วกันอาจจะชมเฮ้ยดูดีจังใส่เสื้อตัวนี้เธอดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชม แต่มันจะออกไปทางสไตล์แบบชมอีกฝ่ายหนึ่ง ที่เรารักอะไรเงี้ยแต่ MV มันออกแบบถ่ายน้องๆอย่างเดียวเล่นกัน แบบเป็นเหมือนเจ้าหญิงอยู่ใต้ทะเลลึกอะไรอย่างเงี้ย จะอีกแบบหนึ่งแต่ออกมาน่ารักสดใส และชัดเจนที่สุด damage ที่ผมเห็นก็คือน้องผักขมกับน้องแพทชัดมากน้องแองเจิลดูดีน่ารักสวยขาวทุกคนทำได้ดีทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับ damage แรงทุกคนแต่บางคนจะออกไม่เท่ากันผมสังเกตดูบางคนออกน้อยบางคนออกมากนะครับก็ประมาณนี้ฝากเหน่งคุงชาแนลกันไปด้วยนะครับถือว่าเป็น MV ที่น่ารักสดใส นะครับเนื้อเพลงดีแปลดีสวยมากครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมโอ้ถูกใจถูกใจนะฮะ